ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีเขาก็จะออกมา jog นะครับ jog ก็คือจ็อกกิ้ง
มาใกล้ๆก่อนเลยนี่นะคะ และแน่นอนนะคะวันนี้นะคะสำหรับ Satun Musical Run สองพัน ความสุขด้วยเสียงเพลงให้กับทุกๆท่านนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะวันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนเมื่อสักครู่นะคะมีการปล่อยตัวไปแล้วนะคะสำหรับในระยะ ยี่สิบเอ็ด นะคะกิโลเมตรนะคะก็ปล่อยตัวกันไปเป็นที่ในระยะ สิบเอ็ด กิโลเมตรเดี๋ยวซินขอเช็คหน่อยนักกีฬาระยะ สิบเอ็ด วิ่ง เจ็ด กิโลเมตรหน่อยแล้ว ว้าวร้อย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  เอาล่ะสุขภาพดีกันทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะและตอนนี้นะคะเราจะไปเข้าสู่กิจกรรมอบอุ่นร่างกายค่ะ
ไม่มีครับพี่
เย้ส่งเสียงได้นะคะ เย้ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ส่วนราชการสื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในพิธีเปิดซึ่งจัดขึ้นภายใต้โครงการการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล ที่ดีที่จังหวัดสตูลจะได้แสดงศักยภาพในด้านการจัดกิจกรรมกีฬาเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมของท้องถิ่นอย่างกลมกลืน อีกทั้งยังเป็นเวทีในการส่งเสริมการท่องเที่ยว Musical Run สองพันยี่สิบห้า จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมต้นแบบที่สามารถขยายผลไปสู่การ
กิจประการนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะและลำดับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ทุกตำบล หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน Musical Run สองพันยี่สิบห้า ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสตูล และท่านสส เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้จำนวน ห้าพัน คน ซึ่งมีนักวิ่งจากจังหวัดต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช ยะลา ตรัง กระบี่ นราธิวาส สุราษฎร์ธานี จีน การแข่งขันวิ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ fun run ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร มินิมาราธอนระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร อาหาร เสื้อ เหรียญรางวัล wristband และสำหรับรุ่น ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จะได้ผ้าขนหนู finisher
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกเทศมนตรีเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล พี่น้องสื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติ และนักกีฬาทุกท่าน ในนามของจังหวัดสตูล
ออกนะครับ เพราะว่าท่านผู้มีเกียรติของเรากำลัง
ค่ะ
ทดสอบอยู่
ทดสอบแต่อยู่ทดสอบแต่
อ่า เดี๋ยว ตากล้องครับตากล้อง
ค่ะ
บิ๊บสีม่วงเท่านั้นนะครับ
ครับเอาละครับตอนนี้น่าจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พร้อมแล้ว ค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมปล่อยนะคะ
พร้อมปล่อยครับ
สื่อมวลชนรบกวนนะ
พี่เบียร์พร้อมครับ
ครับผมพอพร้อมแล้วขออนุญาตที่ สาม
สาม
สอง
สอง
กลับมาอย่างปลอดภัยกันนะจ๊ะทุกคน โอ้โห
สุดยอดมากระยะ สิบเอ็ด กิโล
ก็แซงได้
ใช่แล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆ sweeper ด้วยนะคะที่มาดูแลนักกีฬานะคะนะคะ
ครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนนี้พูดเก่งกว่าเราสองคนแล้วคุณ
อ้าว ใช่ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ให้กำลังใจนักกีฬาดีกว่าค่ะ ให้ท่านรองให้กำลังใจนักกีฬาสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ ผมนะครับลง สิบเอ็ด กิโลนะครับ แต่ว่ามาร่วมวิ่ง เจ็ด กิโลด้วยนะครับ ก็ขอเรื่องการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรามาร่วมกันนะครับในการวิ่งครับ
ครับผมขอบพระคุณนะท่านคนนี้คงช่วยรองผู้ว่า
ซ้ายเหมือนกับที่เราขับรถยนต์หรือขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงแยกสวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายผ่านตชจุดให้น้ำสามจุดจุดหนึ่งอยู่ที่ตลาด นะครับจุดที่สองอยู่ที่รีสอร์ทจุดที่สามอยู่ที่ทางเข้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นะครับชุดนี้ สองพันแปดร้อยคน ให้คนนะครับ ตอนนี้เราปล่อยตัวเมื่อเวลา ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ
ดอกใหญ่มาก
ดอกเล็กนิดเดียว
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะทุกท่าน fighting fighting ค่ะ
สู้ๆนะครับ
นี่สายเดินนะคะคนนี้
ใครเดินแล้วก็กลับมากินนะครับเหมือนเราที่เรากินเลยอย่างเดียวเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดจังหวัดสตูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลรวมไปถึงท่านรองด้วยนะครับท่านประกันสังคมจังหวัดสตูลนายกองค์การบริหารส่วน
ใช่